เอาละค่ะวันนี้นะคะก็จะมาดูการทำงานของครูกันนะคะ วันนี้ก็ขยันทำงานเหลือเกินก็ทำไปทำมาก็รู้สึกแบบโอ้โหเหนื่อยแล้วนะคะ รู้สึกตาล้าแล้วก็อยากจะทำกิจกรรมใหม่ๆทำอะไรดีนะ โอ้ตาลายแล้วเอาขอพิมพ์งานสักนิดนึงเอา ง่วงอะขอนอนแล้วกัน
A few moments later.
นี่เราไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ยโถเอ้ยเอ๊ะจะออกไปทำอะไรดีนะอ๋อนึกออกแล้ว โอเคเอาละ ไปทำสิ่งนี้ดีกว่า อันยองเด็กๆ ในช่วงเวลาที่เรากำลังกักตัวกักใจอยู่ที่บ้านนะคะ เราก็สามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารนะคะ การออกกำลังกายหรือว่าการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ บางคนก็ชอบออกกำลังกายกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ หรือว่าสมาชิกในครอบครัวอาจจะเป็นเล่นกีฬาเล่นแบดมินตันหรือว่าเตะฟุตบอลหรือว่าเล่นบอลกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ จะออกไปไหนมาไหนนะคะหมั่นใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ อย่าลืมนะคะ ออกจากบ้านติดแมสก่อนทุกครั้งค่ะ บ๊ายบาย
ในชั่วโมงนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับ การที่เราจะวาดภาพกิจกรรมนะคะที่อยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของ COVID-19 กันนะคะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็มีทั้งกิจกรรมในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า COVID-19 เนี่ยคืออะไร เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ COVID-19 กันนะคะ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 เป็นตระกูลของไวรัสที่ก่อให้อาการป่วยตั้งแต่โรคไข้หวัดธรรมดา ไปจนถึงโรคที่มีความรุนแรงมากนะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยพบมาก่อนในมนุษย์ ก่อให้เกิดอาการป่วย ระบบทางเดินหายใจในคน และสามารถแพร่เชื้อจากคนสู่คนได้ การดูแลตัวเองเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 วิธีการป้องกันในบ้าน 1. หลีกเลี่ยงการใช้ภาชนะด้วยกัน เพราะว่าอาจจะมีการปนเปื้อนของน้ำลายหรือสารคัดหลั่งอะไรต่างๆ ไปตามภาชนะต่างๆ เหล่านั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นใช้แยกจะดีที่สุดค่ะ 2. หากไม่มีความจำเป็น ควรเว้นระยะห่างให้เหมาะสม เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกันค่ะ 3. ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกัน อย่างเช่น แปรงหวีผม หรือว่าผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูต่างๆนะคะ ควรจะแยกใช้อย่างชัดเจน แล้วก็มีการซักให้สะอาดตากแดดจัดนะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆได้นะคะ 4. หมั่นล้างมือด้วยน้ำสบู่และเจลแอลกอฮอล์ 5. ออกกำลังกายเพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรง เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ หรือทำอาหาร 6. ถ้ามีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ สังเกตตัวเองว่ามีอาการไข้ หอบ เจ็บคอ มีน้ำมูก ปวดเมื่อยหรือไม่ หากมีอาการเหล่านี้ให้ใส่หน้ากากอนามัยและไปพบแพทย์ วิธีการป้องกันนอกบ้าน 1. หมั่นล้างมือด้วยน้ำสบู่และเจลแอลกอฮอล์ทั้งก่อนและหลังออกจากบ้าน 2. ก่อนออกจากบ้าน สวมแมสหรือเฟซชิลด์เสมอ 3. เว้นระยะห่างทางสังคมหรือ social distancing นะคะ ควรเว้นระยะห่างอย่างน้อยนะคะ 1-2 เมตร 4. เมื่อกลับถึงบ้านชำระล้างร่างกายและล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ การวาดภาพกิจกรรมในช่วงแพร่ระบาดของ COVID-19 นะคะ สิ่งที่นักเรียนสามารถนำมาเป็นแนวทางในการวาดภาพกิจกรรมในช่วงการแพร่ระบาดของ COVID-19 ก็คือ 1. เชื้อไวรัส 2. เจลแอลกอฮอล์ สบู่ล้างมือ 3. นักเรียน ครอบครัว บุคคลอื่นๆ และ 4. กิจกรรมต่างๆที่นักเรียนได้ทำอาจจะอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านก็ได้ค่ะ มอบหมายภาระงาน ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีกิจกรรมที่ได้ทำในช่วงการแพร่ระบาดของ COVID-19 ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ทำในบ้านหรือนอกบ้านก็ได้ ทำลงในแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้หน้า 17 ค่ะ